แต่ยังไม่ได้อ่านข้อความนะเพราะว่าขับรถอยู่ ขับรถอยู่ ขับรถ โหแล้วแบบอันนี้แบบจะบ่าย 3แล้วยังไม่กินข้าวเช้าเลยอ่ะ ก็เลยเป็นโรคกระเพาะเพราะอะไร เพราะอะไรเพราะรักเธอ เอ้า <laughs> คุยอยู่คนเดียวเหมือนพูดคนเดียวอ่ะแล้วก็พูดไปเรื่อยอ่ะ อย่าถือสาแก้วนะบางทีแก้วแบบว่าไลฟ์สดแล้วแก้วอาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าแก้วอยู่แก้วก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยนั่นนี่นู่นนั่นแหละ อยู่ดีก็เดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะเพราะอะไรเพราะรักเธอพอนะจะมาจากไส จะมาจากซ้าย คือเป็นคนแบบว่าชอบจัดการตัวเองอ่ะหมายถึงว่าทำอะไรด้วยตัวเองไปไหนมาไหนด้วยตัวเองตลอด ไม่ค่อยชอบให้คนรอหนูก็เลยแบบว่าจัดแจงชีวิตตัวเองดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนขี้เกรงใจแหละถึงแม้ว่าจะเป็นแบบสมมติว่าเป็นแม่บ้านเป็นคนขับรถหรืออะไรก็ช่างเถอะ คือเรามีความเราเป็นคน เกรงใจอ่ะ อืม แล้วก็แบบไม่ชอบให้ใครแบบมารอด้วยเกรงใจก็เลยเอ้ยจัดการไปไหนมาไหนแบบ ชิลๆสบาย หรือว่าเราเป็นแบบโลกส่วนตัวสูงวะหรือว่าเราเป็น introvert เราเป็น introvert วะ ติดไฟแดง สั่งอาหารรอเลยบอสมีคนไปส่ง ได้เลยอยากทานอะไรวะร้านนี้เป็นร้านพิซซ่าร้านนี้เป็นร้านพิซซ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือแก้วพูดไปเรื่อยนะอย่าถือสาคือเราก็พูดแบบเหมือนแซวกันเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำไงเออ ซื้อที่ติดกระจกด้วยนะจะไม่ต้องก้ม ติดไงอ่ะ ติดอย่างนี้เหรอ ติดอย่างนี้เหรอ มันเคืองแหม มันเคืองมันเคียงแหมบ้านเรามันเคียงมันเคือง มันไม่สวย อ้าวพี่สั่ง อยากรับเมนูอะไรดีคะมีพาสต้ามีสปาเกตตี้มี สเต็ก มี ไม่ทราบว่าพี่ๆจะรับแบบความสุกระดับไหนดีคะ medium rare ไหมหรือว่า medium หรือว่ารับแบบไหนดีคะเดี๋ยวลูกแก้วจัดการไว้ให้เลยนะคะ คือบอ คือบอ ดูทางด้วยมันอันนี้มันรถมันไฟแดงค่ะ ไฟแดง ไฟแดงอยู่ได้อยู่ ไฟแดงอยู่จ้า โทรหาเพื่อนก่อนจ้า หาเพื่อนหน้าได้เลย เธออยู่ไหน โฟม เอ้า ไม่อยาก
ศูนย์บริการรับฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังได้ยินเสียงสัญญาณ
ฝากสั่งฝากทุกคนเลยค่ะ ต้องมีสักมื้อแหละ มื้อเย็นด้วยกันอ่ะ ว่าจะถึงร้านไหมเนี่ย โอเคแล้วเราก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย เนาะ แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลโฟม จ้าโอเคมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อ่ะโอเคโอเคฉันจะถึงแล้วเจอกันหลังกัลยา อ่ะได้เจอกันไม่มีปัญหา เออเออดูที่จอดให้ฉันด้วย โอเคเจอกันเพื่อนจ้า อุ้ยมาเยอะนะมาเยอะนะ มาเยอะ มิ้นอยู่ไหน
มิ้นกำลังไป
โอเคเจอกัน จ้าจ้า ที่จริงน่ะหนูอะ แอปโทรหาเพื่อนไงแอปโทรหาเพื่อนที่จริงไปกับผู้ชายล้อเล่น <laughs> พูดหยอกเด้อพูดหยอกเด้อ พูดหยอกบางทีบางคนเขาแบบอาจจะแบบ ไป แกล้งพูดไงว่า ไม่หรอกคุณลูกแก้วไปกับผู้ชาย ก็เลยพูดหยอก ไม่มีแฟนค่ะพี่ธนาธรไม่มีแฟนค่ะ เป็นสาวโสดอยู่ค่ะ เกือบ200คนไปส่งหนูเนาะโคตรน่ารักล่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหนูไปกับเพื่อนหนูไปไหนมาไหนกับเพื่อนค่ะ ไปกันเยอะด้วยหลายชีวิตมาก ไม่ พี่เอวาหมายถึงว่า บางทีแบบว่ามีคนแซวเยอะไงว่าแบบคุณลูกแก้วเนี่ยเด่นไหมเนี่ยหายไปกับผู้ชายแน่นอนนั่นนี่นู่นไง ก็เลยพูดเมื่อกี้ก็เลยพูดแซวว่า ไม่ได้เพื่อนหรอกไปกับผู้ชายเดี๋ยวไปถึงเพื่อนเดี๋ยวก็จะเห็นเองว่ามีใครบ้าง ก็นั่งอยู่นั่นกันแหละ แต่ว่าวันนี้มาเยอะหน่อยเพราะว่ามีหนึ่งคนที่อกหัก มีหนึ่งคนที่อกหัก มันอกหักหรือมันหักอกก็ไม่รู้ ก็เลยจะไปดามใจเพื่อนโอ้ยไม่ค่ะ หนูไปกับเพื่อนไปกับ ผู้ชายเพื่อนหนูเป็นผู้ชายเพื่อนหนูเป็นผู้ชายครับ เป็นผู้ชายครับเพื่อนหนูเป็นทอม ไม่ใช่ผู้ชายก็เป็นแมนแมนแบบผู้ชายนั่นแหละ เป็นทอมเพื่อนหนูเป็นทอม แล้วก็ มีแบบ เพื่อนหนูเป็นแบบ เป็นทอมเป็นเกย์อะไรอย่างงี้กันแก๊งหนูมีแบบนั้นอ่ะก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วไงแต่มันเก่งกันทุกคนเลยนะ มันน่ารัก แล้วถ้าเห็นแบบบางครั้งน่ะ แล้วแบบเวลาที่แบบว่าเห็นแบบ หนูไปกับเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ผู้ชายนะมันเป็นทอม แต่มันก็ หล่อเท่เหมือนผู้ชายเลยเนาะบางครั้งน่ะ เออ <laughs> แต่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่ม.ต้นตั้งแต่นานมากๆแล้วค่ะไปด้วยกันแล้วก็จะเล่นเหมือนแบบ feel แบบ feel เพื่อนที่มันสนิทกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอ่ะเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆเพื่อนหนูไม่ได้มีเยอะแก๊งหนูไม่ได้มีเยอะแก๊งหนูแบบ สนิทกันจริงๆประมาณ6 คน6-7 คนประมาณนั้น ที่แบบว่า อยู่ด้วยกันทุกช่วงชีวิต ประมาณนี้ค่ะที่สนิทกันบางทีก็เหมือนลงนั่นลงนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแหละบางคนอาจจะเห็นแล้วเข้าใจกันผิดหรือเปล่าอะไรก็อาจจะมีแต่ที่จริงเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เพื่อนไม่เพื่อนกันได้ไงรู้จักกันแบบรู้จักสนิทกับฟงกับแฟนกับครอบครัวกันทุกคนขนาดนั้นอะ แล้วไอ้ที่แบบว่า เออนี่ไงพี่นิดหน่อยว่ากลุ่มเราต้องหักอกเท่านั้น <laughs> ห้ามอกหัก แม่นวะนี่ <laughs> จะไปหักอกใครล่ะมันจะบาป <laughs> มันจะบาป อืม มีแต่คนสวยๆ เหมือนมีบางคนเข้าใจผิดไหม เอ้ย ก็เลยบอกอันจริงๆนะพี่หนูก็บอกมันนะว่าแบบเฮ้ยแบบมึงเล่นปั่นกูมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูก็แบบเดี๋ยวก็มีแบบว่าบางคนเขาเข้าใจกันผิดนะเดี๋ยวจะไม่มีคนกล้าจีบชนะแล้วด้วยความที่มันสนิทกันนะ มันก็ยิ่งทำมั่วซั่วของมันแบบว่าเดี๋ยวเจออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงจะได้ไม่ต้องมีแฟนมึงจะได้อยู่เป็นเพื่อนมันจะได้อยู่เป็นแบบ support กูตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่นๆกันอย่างเงี้ยไง บางคนถ้าเกิดเขาแบบไม่รู้อาจจะมีคิดบ้างประมาณนั้นอ่ะ ใครจะงอนงอนมีหรอใครจะมางอนหนูเพื่อนหนูอะเพื่อนหนู <laughs> เพื่อนเพื่อนจริงๆ ด้วยความที่ว่าวันนั้นอ่ะที่เราไปเที่ยวทองหล่อใช่ปะอันนี้เห็นอยู่เห็นอยู่แป๊บหนึ่งนะ เหมือนวันนั้นอ่ะเราไปเที่ยวทองหล่อใช่ปะ อ่ะ แป๊บหนึ่งเด้อจะได้คุยเอ้า เราไปเที่ยวทองหล่อแล้วทีนี้ เพื่อนเรานัดเพื่อนไว้ แล้วเขาก็เลยไปดินเนอร์กับแฟนเขากับครอบครัวมาประมาณนี้แล้วทีนี้ทางโรงแรมก็เลยให้ดอกไม้มาเออให้ดอกไม้กับเพื่อนเรามาประมาณนี้ช่อหนึ่งแล้วทีนี้มันก็เลยแบบถือมาให้แก้วแก้วรู้เลยว่าแบบ มึงไม่ได้มึงแกล้งกูแน่นอนมึงขับมึงเอาของแม่มึงมาให้กูแน่นอนเพราะว่าแม่เขาแบบไปเดินไปทานข้าวไปดินเนอร์กับแม่ เออเขารู้เลยว่ามึงเอาของแม่มาตอนแรกมันก็ถือมาให้ตั้งแต่ไกลแล้วก็นั่งหัวเราะกันแบบ ผิดมึงปั่นกูอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยไปใหม่ใหม่กูขอลง story หน่อยอะไรเงี้ยมันก็เลยได้ไปแบบไปทำใหม่ คลิปมาให้แบบแอกแอกอะไรอย่างเงี้ยไง เพื่อน สรุปแล้วก็ กูขอแม่มาให้มึงเพราะว่ามาตอนไหนก็ แบบแก้วไม่ให้จ่ายสักทีนึงก็เลยว่าเออหาอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้ก็เลยว่าตลกนุ่น ก็เลยจะบอกว่าเพื่อนกันเพื่อนกันพวกหนูสนิทกันมาก สนิทกันทุกคนเลยสนิทกันแบบเหมือนรักรักแบบเหมือนคนในครอบครัวกันเลยอะสนิทกันจริงๆพูดให้ฟังพูดให้ฟัง สนิทกับแฟนเขาด้วย สนิทกับแฟนเขาด้วย แป๊บหนึ่งนะหนูหาก่อนหนูหาก่อน ไม่มีไม่มีไม่มีแฟนคนมาจีบมันก็ปกติไหมล่ะทุกคนก็มีคนมาจีบไหมอะ ไม่มีแฟน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเมื่อก่อนอะหนูเรียนที่นี่ใช่ไหมหนูเรียนกัลยาใช่ปะตรงข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเมื่อก่อนก็จะมาทานร้านข้างหลังนี่บ่อยมากเลย พูดไม่ได้เดี๋ยวแบบมันจะโดนแบบพวก อะไรอย่างเงี้ย Sorry ขอโทษนะ แป๊บหนึ่งนะ ไม่มีที่จอดอ่ะ โฟม
ค่ะน้อง
มึงเอ้ยโฟมหน่อยแป๊บนึงนะเสียงมันออกพอดีไลฟ์สดอยู่
จ้า
เออจอดตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ไม่ฉันตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ผิดทางแม่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลูกแก้วจ้าไม่ใช่มินจ้า ฉันไม่เห็นร้านแค่นี้แหละแป๊บหนึ่ง โอเค หนูไม่เห็นร้าน หนูไม่เห็นร้านหนูเลย พี่หาเดี๋ยวหนูไปหา เดี๋ยวหนูไปหาเพื่อนก่อนนะหนูหาร้านไม่เจอแล้วแบบ มันอยู่ไหนอ่ะ ข่าวมั่วข่าวมั่วอะไรอ่ะไปคอมเมนต์เชียร์คุณลูกแก้วนะเค อืม อ๋อหนูมีแฟนเหรอ อู้ดีจังเลย ยังไม่มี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  ก็น่าจะมีคนเข้าใจผิดกันบ้างแหละเพื่อนหนูชอบแกล้งหนูอ่ะ <laughs> แต่ว่าในนั้นน่ะไม่คือหนูแบบว่าติดตามหลายคนแล้วเราติดตามกันอยู่แล้วเราจะรู้อยู่แล้วถ้าหนูก็จะเขียนรายละเอียดยับเลยว่า เมื่อก่อนน่ะไม่ได้เขียนแต่ว่ากลัวคนเข้าใจผิดพูดมั่วอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไงแต่ตอนเนี้ยหนูเดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่ได้ไหมหนูขอหา ร้านก่อนตอนนี้หนูหาร้านไม่เจอ ตอนนี้หนูหาร้านไม่เจอแล้วหนูแบบไม่มีที่จอดเขาถึงกันหมดละกระดาษหนูแล้วเนี่ย เริ่มต้น เส้นทาง อยู่ไหนอ่ะ90 เมตรต้องหันหลังเหรอ กลับหลังเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะคะส่งโลแล้วค่ะพี่แต่หนูแบบหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนงั้นเดี๋ยวหนูมาใหม่นะคะคิดถึงทุกคนนะบ๊ายบายเบื่อค่ะ ใช่ไหมพี่บินโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ กินข้าวด้วยนะคะพี่ๆทุกคนกินข้าวด้วยนะอย่าลืมกินข้าวนะเดี๋ยวมาเมาส์กันแบบฉ่ำๆแบบยาวๆอันนี้หนูแบบว่าอาจจะไม่ได้พูด